คนเราจะทำอะไรหรือไม่ทำอะไรมันก็ขึ้นอยู่กับ2วินะ วิที่1คือวิกฤต เห็นด้วยไหมว่าไม่ว่าจะเป็นปัญหาของสุขภาพ ปัญหาเรื่องของการตกงาน ปัญหาเลิกจ้าง หรือปัญหาโรคระบาดต่างๆ ล้วนมีผลต่อกระเป๋าตังค์เราทั้งนั้นเลย ถ้าเราเริ่มต้นจากการที่เจอปัญหาวิกฤตตรงนี้ เราก็จะดิ้นรนแล้วก็ขนขวายมองหาโอกาสต่างๆ เพื่อแก้ปัญหาการเงินและก็สุขภาพให้กับเราไง 2. วิสัยทัศน์ ฮงก็เป็นคนหนึ่งที่คนรอบตัวบ่นเรื่องปัญหาการเงิน ฟังว่าเงินไม่พอใช้ ไม่มีเงินส่งลูกเรียน ไปกู้สหกรณ์ หรือคนไข้ที่หอพักผู้ป่วยที่ OPD ห้องฉุกเฉิน ห้องผ่าตัด ห้อง ICU เขาประสบปัญหาเรื่องสุขภาพอะไร ฮงก็มองสะท้อนกลับว่าเราจะมีวิธีการป้องกันตัวเราและคนที่บ้านเราไม่ให้เกิดปัญหาเหมือนที่คนไข้ที่เขาเผชิญอยู่ทำอย่างไร ด้วยการหาความรู้ในเรื่องของสุขภาพ หาความรู้ทางด้านการเงิน